สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะกับ Channel Punch little girl ก็เห็นพันมาเปิดคลิปบนที่นอนแบบนี้แล้วก็ใส่ชุดนอนแบบนี้แน่นอนว่าวันนี้เนี่ยน้ำพันจะมาทำคลิป Morning Routine ก่อนไปมหาลัยนั่นเองนะคะเย้ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ตี 3:30ก็วันนี้เนี่ยพันก็มีเรียนตอน9โมงเช้านะคะคือจริงๆก็คือมีเรียน9โมงเช้าทุกวันนะ ปกติพันก็จะตื่นประมาณตี 4ถึงตี 4:30นะคะ แต่ว่าวันนี้พันอัดคลิปพันก็เลยต้องเผื่อเวลานะคะ ก็เลยตื่นเป็นตี 3คือที่ต้องตื่นเช้าทุกวันเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะว่าบ้านน้ำพันกับมอค่อนข้างไกลนะคะ ก็เลยต้องเผื่อเวลาเดินทางเนาะโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวพันก็จะไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะคะ โอเคก็เดี๋ยวเราไปกันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาล้างหน้าแปรงฟันกันนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรวบผมขึ้นก่อนคืออันนี้พันอะสระผมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ มันก็เลยแบบตอนเช้าไม่ต้องสระนะ เราก็จะใช้เป็นโฟมล้างหน้าตัวนี้เลย คือตัวนี้ดีมากทุกคนเป็นของ Clear Note นะคะ เป็นแบบวิตซีนะ ช่วยให้แบบหน้าขาวหน้าใสอะไรประมาณนี้ เราก็จะมาแปรงฟันต่อนะ โอเค ตอนนี้ก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปแต่งตัวกันเนาะ ไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือใส่เป็นชุดนักศึกษาแบบจัดเต็มมากวันนี้ คือต้องบอกเลยว่าปกติน้ำพันไม่ใส่ชุดนักศึกษานะคะ คือจะใส่เฉพาะแบบว่าจะแบบไปถ่าย TikTok หรืออะไรเล่นอย่างนี้ แต่ถ้าปกติก็คือไม่ใส่เลยนะคือแล้วมอทอ่ะเขาไม่ใส่ชุดนักศึกษากันทุกคน คือเขาจะใส่เป็นชุดแบบฟรีสไตล์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษา เราก็เลยแบบไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาเลย แต่วันนี้อัดคลิปก็ขอแบบว่าจัดเต็มนิดนึงเนาะ โอเคก็เดี๋ยวต่อมาเราจะมาทำ Get Ready with me กันนั่นเองนะคะ เฮ้ยทุกคนข้างหลังวุ่นวายปะ
มันเป็นที่ไหนพี่ มันพังตรงไหนพี่
คือชีตามตลอดแล้วแบบทำอะไรก็ตามนะคะ ก็จะเห็นนางอยู่ในคลิปนิดนึงนะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่ม Get Ready with me กันเลยนะคะ อย่างแรกเราก็จะใช้เป็นนี่เลย Toner Pad ของลากาสนะ เป็นการ prep ผิวก่อนนะคะ อันนี้พันใช้เป็นสูตรชุ่มชื้นนะคะ คือดีจริงใช้จนจะหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ คือตัวนี้พอเราใช้ใช่ไหม มันก็จะช่วยปรับให้ผิวเรามีความเย็นขึ้นนะคะ แล้วมันก็จะทำให้เราแต่งหน้าได้ติดทนมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาเราก็จะมาลงพวกเซรั่มนะคะ น้ำพันก็จะใช้เป็นวิซีน้องฉัดนะ อันนี้ก็คือแบบชอบมากใช้มาหลายซองแล้วนะคะ รู้สึกว่าใช้แล้วสิวมันไม่ค่อยเกิดซ้ำอะทุกคน นี่มันจะเป็นแบบเนื้อเซรั่มซึมเข้าไปในผิวเลย ต่อมาก็จะใช้เป็นตัวนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นเซรั่มของ Clear Note คือถ้าเป็นซองก็จะเป็นซองสีม่วงนะตัวนี้ ช่วยแบบว่าลดรอยดำอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาลงเป็นวิตซีแต่เป็นแบบครีมนะคะ ต่อมาก็จะมาทาเป็นกันแดดนะคะ ก็ใช้เป็นกันแดดของ Clear Note ต่อมาเราก็จะมาฉีดเป็นสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้นะคะ คือจะบอกว่าดีมากเลยตัวเนี้ย บางวันน้ำพันไม่ได้แปะ toner pad ใช่ปะ แต่ว่าใช้ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่าแต่งหน้าติดทนแล้วก็หน้าฉ่ำมากเลย ต่อมาเราก็จะมาลงเป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นของพารานะ คือตัวนี้เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ คือเขาเป็นทั้งกันแดด primer แล้วก็ base ม่วงปรับสีผิวนะทุกคน คือจริงๆอ่ะเขามีหลายสีนะคะ แต่ว่าน้ำพันเลือกเป็นสีม่วงมา เพราะว่าน้ำพันมีปัญหาเรื่องแบบแต่งหน้าแล้วหน้าติดเหลือง แล้วก็แบบหน้าหมองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะใช้ตัวนี้เพื่อแบบว่าช่วยปรับให้หน้าเราแบบว่า bright ขึ้น แล้วก็แต่งไม่ติดเหลืองมากเนาะ ต่อมาเราก็จะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้น้ำพันใช้คอนซีลเลอร์ของพร้อมนะคะ ก็คือเป็นของพี่พรีมพร้อมนั่นเองเนาะ คือจะบอกว่ามันแบบเลิศมากเลยอะเพิ่งได้มาแต่ว่ารู้สึกว่าชอบมาก มันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ปกปิดได้กริบมากทุกคน คือน้ำพันมีปัญหาเรื่องแบบรอยสิวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ตัวนี้คือแบบ เลิศปกปิดเลิศ เราก็จะใช้เป็นเบอร์ที่เข้มกว่าผิวลงก่อนนะคะ ก็คือเป็นเบอร์ 03เสร็จเรียบร้อยดูทุกคน อันนี้คือเพิ่งลงแค่ชั้นแรกนะ คือมันปกปิดกริบมาก ต่อมาเราก็จะมาลงเป็น cushion นะคะ น้ำพันใช้เป็นของ Skintific ตลับสีฟ้าแบบนี้ คือตัวเนี้ยใช้มาตลับที่2แล้วนะคะ ตัวนี้คือดีเลยอะชอบเลย เพราะว่าน้ำพันอะเป็นคนผิวมันนะคะ แล้วตัวเนี้ยเขาเป็น cushion ที่แบบ matte สุดๆเลย แล้วก็ปกปิดได้กริบมาก อันนี้นะคะน้ำพันก็ใช้เป็นเบอร์ 01W นะคือ 01 อาจจะสว่างกว่าผิวน้ำพัน1เฉดนะ คือน้ำพันเลือกไว้เผื่อ drop นะคะ เพราะว่าเวลาที่แบบมัน drop แล้วอ่ะ มันจะได้ไม่ทำให้หน้าเราหมองเนาะ ต่อมาเราก็จะมาลงเป็น conceal พร้อมอีกรอบนะคะ แต่รอบนี้เราจะใช้เป็นเบอร์ 02 เป็นเบอร์ที่เท่ากับผิวเราแล้วเนาะ ต่อมานะคะเราก็จะมาลงเป็นแป้งเบอร์หลุมขนของ e-grip เหมือนเดิมเลย ตัวนี้ก็คือลูกรักตลอดไป ต่อมาเราก็จะมาลงเป็นแป้งคุมมันนะคะ ต่อมาก็มาถึงงานคิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคิ้วกัน น้ำพันก็จะเขียนไปตามทรงคิ้วเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาปัดคิ้วให้มีความอ่อนลงนะคะ ที่ปัดคิ้วจะใช้เป็นของ Heavy Rotation นะคะ คือน้ำพันอะเข้าสู่ลัทธิคิ้วอ่อนเรียบร้อยแล้วนะ
คือไม่ปัดคิ้วไม่ได้ แล้วก็แบบทนเห็นคิ้วเข้มไม่ได้
ต่อมาก็จะมาทาตานะคะ น้ำพันก็จะใช้เป็นพาเลตตาของ ODBO 03 เราก็จะลงเป็นสีนี้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาลงเป็นสีเข้มขึ้นมาสีนี้ แล้วก็จะตบท้ายด้วย glitter ต่อมาก็จะมาดัดขนตากัน ใช้เป็นที่ดัดของมูจิอันจิ๋วอันเดิม ต่อมาก็จะมาปัดขนตานะคะนี่ใช้เป็นของ Maybelline ต่อมานะคะเราก็จะมาสร้าง dolly eye นั่นเอง คือน้ำพันแบบขาด dolly eye ไม่ได้แล้วนะตอนนี้ ขาด dolly eye ก็เหมือนขาดใจ ใช้เป็น dolly eye ของลากาดนะคะ เป็นเบอร์ 03 คืออันนี้น้ำพันจะใช้เป็นตัว soft liner นะคะ แล้วต่อมาเราก็จะมาลงเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นของลากาดเหมือนกัน แต่ว่าเป็น dolly eye รุ่นเก่านะ เราก็จะใช้ฝั่งนี้มาทำเป็น dolly eye แล้วก็จะใช้ตัว soft liner เมื่อกี้มาทำเป็นเงาตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยดูดิ มี dolly eye ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหม หน้าเราก็จะดูแบบหวานขึ้น ต่อมานะคะเราก็จะมาปัดแก้มกัน น้ำพันก็จะลงเป็น blush ของ Romand ตัวนี้ก็คือจะเป็นสีแบบอ่อนมากเลยนะคะ คือน้ำพันจะเอามาลงบริเวณหน้าแก้มให้มีความสว่างขึ้นก่อนเนาะ ต่อมาเราก็จะมาลงเป็นของ 4U2 นะคะ ตัวนี้คือเม็ดสีแน่นมากเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะมาตบท้ายด้วยบัตรสี neutral ของ Judy Doll นะคะ ต่อมาเราก็จะมา contour จมูกนะคะ ก็จะใช้เป็นของ Judy Doll นั่นเอง ก็จะใช้เป็นตรงนี้นะคะสีนี้ ต่อมาก็จะใช้เป็นไฮไลท์ตรงนี้นะคะ สุดท้ายเราก็จะมาเพิ่มความสว่างให้หัวตานะคะ โดยการใช้ตัวนี้ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือทาลิปนั่นเองนะพันจะใช้เป็น lip liner ของ 4U2 นะ อันนี้จะใช้เป็นเบอร์ 02 ก็คือจะเป็นเบอร์ที่ชมพูชมพูเลยนะคะ ต่อมาเราก็จะมาใช้เป็นลิปกลอสของ Romand นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 24 นะคะ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการฉีด setting spray อันนี้พันก็จะใช้เป็นของ Primey เป็นสีดำนะคะ อันนี้สีดำสำหรับคนหน้ามันนะ คือเป็นสูตรแมตต์ โอเค ตอนนี้ก็แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปพันก็จะไปทำผมนะ วันนี้ก็จะหนีบตรงเลย เพราะว่าขี้เกียจม้วนนะ แค่นั้นเลย ขี้เกียจม้วน โอเค ก็เดี๋ยวไปทำผมกัน ก็ก่อนที่เราจะไปหนีบผมนะคะ คือน้ำพันก็จะมาสระหน้าม้าก่อนนะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบกิจวัตรประจำวันทุกวันเลย คนที่มีหน้าม้าน่าจะเข้าใจสิ่งนี้ <laughs> ใช่ไหม แล้วเราก็จะมาเป่าหน้าม้าให้แห้งก่อนนะ เสร็จเรียบร้อยหน้าม้าเราก็จะดูแบบไม่มันแล้วเห็นไหม ต่อไปพันก็จะมาหนีบผมนะคะ ก็จะใช้เป็นเครื่องหนีบของอันนี้ แล้วก็ใช้เป็นไฟ 200 นะคะ ก็คือเกือบแรงสุดแล้วอะ ต่อมาเราก็จะมาใส่ออยล์บำรุงผมนะคะ พันก็ใช้เป็นตัวนี้ ใส่ไปที่ปลายผม ต่อมาเราก็จะมาทาเป็นกันแดดนะคะ ก็จะใช้เป็นของมิซูมิ แล้วเราก็จะฉีดน้ำหอมนะคะ พันใช้เป็นของ Bath and Body Works ตัวนี้ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมกระเป๋านะคะ เช็คของที่เราจะเอาไปมอวันนี้เนาะ ว่าแบบครบหรือยังอะไรอย่างนี้
คือวันๆอะแบกกระเป๋าแบบหนักมากเพราะว่าขนสัมภาระไปเยอะ
ใส่ลงไป ใหญ่มาก แต่ว่าแบบมันจุของได้เยอะดี มันก็เลยชอบนะคะ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้น้ำพันก็เสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวออกจากบ้านแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวน้ำพันอาจจะให้ป๊าขับรถไปส่งที่ BTS นะ แล้วก็เดี๋ยวพันก็จะนั่ง BTS ไปต่อ MRT อีกทีนึงเนาะ แล้วก็จะเอาน้องแมวไปด้วย ฮะ เฮ้ยแมวนั่งนะ เฮ้ย อ้วน อ้วนเอ้ย <laughs> โอเค โอเค ไป ไป อยากไปนั่งรถ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะคะทุกคน นี่มีน้องแมวมาส่งด้วย โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิป Morning Routine ก่อนไปมหาลัยของน้ำพันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะไปมอแล้ว โอเค ก็ขอปิดคลิปเป็นเท่านี้นะคะทุกคน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้น้ำพันด้วยนะคะ บ๊ายบาย